สวัสดีครับวันนี้เราก็มาติดตั้ง เครื่องยกมันนะครับวันนี้มาติดอยู่เปือยน้อยนะครับขอนแก่นนะครับ นี่เป็น L สาม สิบสี่ศูนย์แปดนะครับ รถรุ่นเก่านะครับ เมืองครับคันรุ่นน้อยนะครับ มันติดตั้งมาแล้วเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับรุ่นเก่าหัวเหลี่ยมนะครับตัวเก่าเลยนะครับ นี่ครับเพิ่งมาทอดนะครับ เขากำลังเตรียมตัวอยู่ เตรียมของถ้าติดตั้งนะครับ รุ่นเก่าเก่าเลยนะครับ น่าจะมาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับนี่ ถ้าเบิ่งนะครับติดตั้งออกมาเป็นยังไงนะครับ รอชมผลงานได้เลยนะครับมันมันสิยกได้บ่นะครับ ครับหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวเขาจะลองเบิ่งนะครับ แล้วลองลองยกขึ้นยกลงให้ผมเบิ่งนะ ยกขึ้นยกลง นะครับ เนี่ยครับ L สามสี่ศูนย์แปดนะครับ สามสี่แรงนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับรถอีแตนเพิ่นนะครับอันนี้ยกสูงเหลือๆเลยนะ ลองลองใบมีดนะใบมีดใบมีด ใบมีดใส่ได้ให้จอนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่เป็นแยกระบบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ในลองควรเอาไปเทียบกับรถบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปยกเทียบกับรถนะครับ ไปยกเลยป่ะครับ เอ้ยยกสุดเลย หมดนะครับเลยปักหลายนะครับ นะครับ นะครับเหลือๆนะครับถ่วมเลยนะครับได้ฮอดหกล้อสิบล้อนะครับ ยกนิ่มๆเลยนะครับอันนี้เพิ่นก็บ่ได้เร่งบ่ได้เร่งเครื่องอย่างนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ยกแบบธรรมชาติ นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ครับ ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นะครับ คูโบต้ายันมาฟอร์ด นิวฮอลแลนด์นะครับ จอห์นเดียเขาก็ติดติดมาเมื่อแล้วนะครับ ติดได้ทุกรุ่นนะครับ เลยสนใจสั่งเลยนะครับ หรือไปหาเบิ้งผลงานเขาก่อนก็ได้นะครับ ทั้งช่อง YouTube นี่นะครับ นี่ขนาดรุ่นหน่อยเขาก็ยกสบายนะครับ ยกเรือๆเลยนะครับ นะครับนี่เขา คันนี้ก็อยู่ขอนแก่นนะครับอำเภอเปือยน้อยนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นเขาก็มาหลายคันแล้วนะครับ หลายหมองหลายคันนะครับเปือยน้อยก็หลายคันนะครับแต่จักอยู่บ้านใดแน่นะครับจำบ่ได้นะครับมาหลายโพดนะครับ นะครับ เราจะ ติดตามผลงานเขาได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมื้อแลงเขากลับไปขึ้นของ อีกห้าคันนะครับห้าคันรวดนะครับถ้าติดตามนะครับ ว่าเขาจะไปติดทั้งไหนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวจากนี้เขาเดินทางเตรียมไปขึ้นของตอนเย็นนะครับ ออกเดินทางยามมื้อคืนนะครับมื้อคืนเนี่ยไปเริ่มติดตั้งคันที่หนึ่งนะครับถ้าติดตามนะครับว่าอยู่ไหนนะครับ ฝากไว้ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม ทีมงานเขานะครับ ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาด้วยครับไพฑูรย์การเกษตรนะครับเครื่องยกมัน อันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ ที่ลูกค้า สั่งหลายที่สุดนะครับ ของดี มีมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ